สวัสดีครับ วันนี้ผมได้นำเรื่องราวของคดีที่เกิดขึ้นในอดีต มาเล่าให้ท่านฟังอีกเรื่องหนึ่งครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดพัทลุง แต่ข้อมูลที่ผมได้มานั้น ไม่ได้ระบุชื่อหมู่บ้าน ชื่อตำบล และอำเภอไว้เลย มีเพียงข้อมูลการตัดสินของศาลจังหวัดพัทลุง ข้อมูลการตัดสินของศาลอุทธรณ์และศาลฎีกา ซึ่งการพิจารณาของศาลชั้นต้นในคดีนี้แปลกมากๆ แม้แต่ศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาเอง ก็ยังต้องมีการทักท้วง และพิจารณาตัดสินต่างกับศาลชั้นต้นอย่างสิ้นเชิง ตามเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ครับ นายดำและนางหมุนไม่ทราบนามสกุล เป็นสามีภรรยากัน มีบ้านและที่ดินทำกินอยู่ที่ตำบลแห่งหนึ่งในจังหวัดพัทลุง ซึ่งนางหมุนมีหลานชายคนหนึ่งชื่อ นายปานจุนทอง มีที่ดินทำกินอยู่ติดกับที่ดินของนายดำ แต่นายปานและนายดำไม่ถูกกัน เนื่องจากนายดำกล่าวหานายปานว่าลุกล้ำที่ดินของตน จนมีเรื่องระหองระแหงกันตลอดมา นายปานมีวัวเลี้ยงอยู่ในที่ดินของตนจำนวนหนึ่ง แต่แล้วอยู่ๆวัวของนายปานได้ถูกขโมยลักพาไป ซึ่งนายปานมั่นใจว่านายดำมีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้ โดยเป็นคนชักนำให้พรรคพวกมาขโมยวัวของนายปานไป เมื่อนายปานไปทวงถามหาวัวของตนกับนายดำ นายดำก็ได้แต่ปฏิเสธข้อกล่าวหา และยืนยันว่าตนเองไม่รู้ว่าใครเป็นผู้มาขโมยวัวของนายปานไป ตนเองไม่ได้เป็นสายให้กับโจรก๊กใดทั้งสิ้น ตนเองบริสุทธิ์ เมื่อนายปานได้คำตอบเช่นนั้น ก็ได้เก็บความแค้นเคืองเอาไว้ในใจ ซึ่งเขามั่นใจว่านายดำต้องมีส่วนรู้เห็นด้วยอย่างแน่นอน และการขโมยวัวในครั้งนี้ เป็นการเจตนาที่จะกลั่นแกล้งเขาอีกด้วย นายปานจึงจ้องหาโอกาสเอาคืน เพื่อลบรอยแค้นในครั้งนี้ วันที่ 20 มิถุนายน พ.ศ. 2479 ในช่วงเย็น มีชาวบ้านเห็นนายปานเดินอยู่ในหมู่บ้านกับเพื่อนอีก2 คน ได้แก่นายเพ็งชุ่มนุ้ย และนายเม่นไม่ทราบนามสกุล ซึ่งนายเพ็งเป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน ส่วนนายเม่นอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง แต่คนหมู่บ้านใกล้กันก็รู้จักกันดี เมื่อเห็นหน้าย่อมจำกันได้หมด จนกระทั่งเวลาประมาณ3 ทุ่มเศษ ขณะที่นายดำกำลังนอนหลับอยู่บนบ้านบริเวณชานเรือน ส่วนนางหมุนนั่งเย็บผ้าอยู่ข้างนายดำ โดยมีแสงสว่างจากใต้ที่จุดไว้ดวงหนึ่ง จู่ๆนายปานกับนายเพ็งก็บุกขึ้นมาบนบ้าน ทั้งสองถือมีดอยู่ในมือคนละเล่ม นางหมุนเห็นเป็นนายปานจึงถามไปว่ามาทำไม นายปานตอบกลับว่าจะมาถามนายดำถึงเรื่องวัวของตนที่ถูกขโมยไป เพราะนายดำเป็นคนชักนำให้คนร้ายมาเอาไป จากนั้นนายปานก็ส่งเสียงเรียก ดำ ดำ ไอ้ดำ เมื่อนายดำได้ยินเสียงคนเรียกชื่อตนก็ตื่นขึ้น แล้วผงกหัวดูว่าใครเป็นคนเรียก ทันใดนั้นนายปานได้ยกมือที่ถือมีดขึ้นสูง แล้วฟันลงมาถูกที่ขมับของนายดำอย่างแรงหนึ่งครั้ง จนเลือดสาดกระจายเต็มพื้น นายดำเมื่อถูกฟันเข้าที่หัวอย่างนั้น ก็ฟุบลงไปกับหมอนจมกองเลือด แต่นายปานยังไม่หนำใจ ง้างมือที่ถือมีดขึ้น แล้วฟันอย่างแรงไปที่ไหล่ขวาของนายดำอีกหนึ่งครั้ง จนเกิดบาดแผลเวอะหวะเลือดไหลนอง จากนั้นนายปานกับนายเพ็งก็พากันลงจากเรือนไป ในขณะที่เกิดเหตุ นางหมุนได้ร้องเอะอะโวยวายขึ้น เพื่อเรียกให้ชาวบ้านมาช่วย และในช่วงที่นายปานกับนายเพ็งกำลังหนีลงจากบ้านไปนั้น นางหมุนวิ่งตามมาดูที่นอกชานบ้าน เห็นชายอีกคนหนึ่งยืนรออยู่ที่บันไดบ้าน แล้ววิ่งตามนายปานกับนายเพ็งพากันหนีหายไปในความมืด นายเล็กซึ่งเป็นเพื่อนบ้านใกล้ที่เกิดเหตุ เมื่อได้ยินเสียงเอะอะร้องเรียกให้คนช่วยของนางหมุน ก็รีบมาที่บ้านหลังดังกล่าวเป็นคนแรก และได้สวนทางกับนายปานและนายเพ็ง ส่วนอีกคนหนึ่งซึ่งตามมาทีหลังจำได้ว่าคือนายเม่น ซึ่งขณะนั้นนายเล็กยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่บ้านของนางหมุน จนเมื่อมาเห็นร่างโชกเลือดของนายดำ จึงรู้ทันทีว่าคนร้ายน่าจะเป็นใคร นายดำซึ่งถูกฟันเป็นแผลฉกรรจ์ถึง2 แผล ได้รับบาดเจ็บสาหัส เพื่อนบ้านได้ช่วยกันปฐมพยาบาลในเบื้องต้น นายปุ่นผู้ใหญ่บ้าน ได้ตีเกาะเรียกลูกบ้านให้มาประชุมกันยังบ้านที่เกิดเหตุ ปรากฏว่ามีเพียงนายปานและนายเพ็งซึ่งเป็นลูกบ้านเดียวกัน ไม่ได้มาร่วมประชุมด้วย ถึงแม้นายดำจะได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ก็ยังมีสติดีอยู่ จึงได้บอกกับผู้ใหญ่บ้านและทุกคนที่มาช่วยว่า นายปานคือคนร้ายที่ใช้มีดฟันตน ชาวบ้านได้ช่วยเหลือนำตัวนายดำส่งโรงพยาบาลเพื่อช่วยชีวิต โดยมีนายสมนึกปลัดอำเภอและเจ้าหน้าที่ตำรวจไปสอบสวน ซึ่งนายดำได้ให้การกับตำรวจว่าคนร้ายคือนายปาน มีนางหมุนเป็นพยานยืนยัน และมีนายเล็กผู้ใหญ่ปุ่นรวมทั้งมีชาวบ้านอีกหลายคน ร่วมเป็นพยานแวดล้อม แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ผู้ใหญ่ปุ่นไม่ได้รายงานชื่อของคนร้ายให้กำนันทราบ วันที่ 25 มิถุนายน พ.ศ. 2479 หลังเกิดเหตุ 5 วัน นายดำทนพิษบาดแผลไม่ไหว ได้สิ้นใจตายในเวลาต่อมา ตำรวจได้ออกติดตามจับกุมนายปาน นายเพ็ง และนายเม่น เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีในข้อหาฆ่าคนตาย ซึ่งตำรวจสามารถจับกุมตัวนายปานและนายเพ็งได้ในที่สุด ส่วนนายเม่นหลบหนีไปได้ จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคน ได้ให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด โดยอ้างว่าไม่ได้มาที่บ้านนายดำในวันเกิดเหตุ แต่ไปอยู่ในสถานที่อื่น จึงเป็นไปไม่ได้ที่พวกตนจะไปก่อเหตุดังกล่าว ทั้งสองคนขอสู้คดีให้ถึงที่สุด ตำรวจได้รวบรวมผลการสอบสวนและพยานหลักฐานทั้งหมด ส่งมอบให้อัยการจังหวัดพัทลุง ดำเนินการฟ้องร้องนายปานและนายเพ็งต่อศาลจังหวัดพัทลุง การพิจารณาคดีของศาลจังหวัดพัทลุงมีดังนี้ คำพยานหลักฐานโจทก์มีข้อที่น่าตำหนิ และไม่ประกอบชอบด้วยเหตุผลหลายประการ กล่าวคือ 1. ถ้าแม้นางหมุนและผู้ตายได้รู้เห็นแน่ชัดว่า จำเลยเป็นคนร้าย และบอกกับนายปุ่นผู้ใหญ่บ้านจริงแล้ว ก็ไฉนนายปุ่นผู้ใหญ่บ้าน จึงไม่รายงานระบุตัวจำเลยว่าเป็นคนร้ายต่อกำนันเล่า นายปุ่นผู้ใหญ่บ้านอ้างว่าที่ไม่รายงานระบุชื่อจำเลย เพราะกลัวจะอื้อฉาว และจับจำเลยไม่ได้ ข้ออ้างของนายปุ่นนี้ไม่น่าฟัง และไม่สมเหตุผล 2. คำของนายดำผู้ตายซึ่งให้การต่อพนักงานสอบสวน จะถือเป็นหลักฐานที่ควรรับฟังว่าเป็นความจริงยังไม่ได้ เพราะไม่ได้สาบานตัวก่อนให้การ และขณะให้การก็ไม่ได้แสดงว่าตนจะมีชีวิตรอดอย่างใดเลย นอกจากนี้คำของนายดำเองที่ว่านอนหลับอยู่ พอผงกศีรษะก็ถูกฟัน และจำผู้ฟันได้นั้น เป็นการเหลือเชื่อ 3. ถ้านายปานจำเลยขึ้นมาเพื่อจะถามผู้ตายจริงแล้ว ทำไมจึงเรียกผู้ตายผงกศีรษะขึ้นก็ฟันทีเดียว ซึ่งกิริยาเช่นนั้นแสดงอยู่ว่า จำเลยต้องการจะฟันผู้ตายโดยแท้ จะต้องมาพูดมาเรียกกันก่อนทำไม และถ้าหากต้องการจะถามเรื่องโคก่อน ก็เหตุใดจะไม่ถามให้ตลอดไปเล่า 4. ก่อนนั้นได้ความว่า นางหมุนไม่ได้นอนที่ห้องนอก นอนแต่ในห้องใน ทำไมวันเกิดเหตุจึงมานอนห้องนอก เวลาเกิดเหตุก็ดึกแล้ว ไม่น่าที่นางหมุนจะยังนั่งเย็บผ้าอยู่จนดึกถึงปานนั้น 5. คำนายเล็กพยานที่ว่า พบจำเลยกับนายเม่น เดินหลีกทางไปห่างประตูบ้านนางหมุน10 วานั้น เมื่อเทียบเคียงกับคำนางหมุนก็ไม่เข้ากัน คือนางหมุนว่าตนได้มาร้องให้คนช่วยที่ประตูบ้าน แต่นายเล็กว่าระหว่างที่มาพบจำเลย ตลอดจนพบนางหมุนที่ประตูบ้าน ไม่ได้ยินเสียงนางหมุนเลย 6. นายสงและนายเรืองเป็นพยานเดี่ยว และเป็นคำพยานที่ห่างเหินจากเหตุการณ์ออกไป นายเรืองเป็นน้องผู้ตาย นายสงก็เป็นญาติของผู้ตาย ศาลจังหวัดเห็นว่า พยานหลักฐานโจทก์เป็นที่สงสัย จะฟังลงโทษจำเลยยังไม่สนิท จึงพิพากษายกฟ้องโจทก์ปล่อยจำเลย บอกตรงๆเลยนะครับ ตั้งแต่ผมเคยอ่านคำพิพากษาในคดีต่างๆมานับไม่ถ้วน ก็เพิ่งเจอคดีนี้แหละครับ ที่ศาลชั้นต้นพิจารณาเหมือนเข้าข้างผู้ต้องหาแบบสุดๆบอกว่าพยานหลักฐานคดีนี้มีตำหนิ ขนาดผู้ตายได้ให้การก่อนตายว่าใครเป็นผู้ที่ทำร้ายตน ศาลก็ยังบอกไม่น่าเชื่อเพราะไม่ได้สาบานก่อนตาย ผู้ใหญ่บ้านไม่ได้บอกชื่อคนร้ายให้กำนันรู้ เพราะกลัวคนร้ายจะหนี ก็น่าจะมีเหตุผลอะไรสักอย่าง นายปานกับกำนันอาจจะสนิทกันก็ได้ หรืออาจเป็นญาติกัน ซึ่งตำรวจชาวบ้านและปลัดอำเภอ ต่างก็ได้ยินการระบุชื่อคนร้าย จากปากของนายดำก่อนตายกันทั้งนั้น แค่ผู้ใหญ่บ้านไม่ได้บอกกำนันเพียงคนเดียว คดีพลิกเลย นอกจากนั้นยังเหมือนเข้าข้างผู้ต้องหา ตรงที่บอกว่าถ้านายปานจะฟันจะต้องเรียกให้ผงกหัวก่อนทำไม และถ้าจะถามเรื่องวัว ก็ต้องคุยกันจนจบก่อน พอมาถึงเมียคนตาย ก็บอกว่าปกตินอนห้องใน แล้วทำไมวันเกิดเหตุมานอนห้องนอก ผมแปลกใจกับข้อนี้ของศาลจริงๆ ผัวเมียกันเขาจะนอนจะออซ้อกันตรงไหนในบ้าน มันผิดปกติตรงไหน การนั่งเย็บผ้าข้างผัวจนดึกศาลก็ไม่เชื่อ ในส่วนของนายเล็กซึ่งรีบมาช่วยเหลือเป็นคนแรก ศาลเอาเรื่องการได้ยินหรือไม่ได้ยินเสียงร้องให้ช่วย มาพิจารณา ถ้านายเล็กไม่ได้ยินเสียงเรียก เขาจะรู้ได้อย่างไรว่าบ้านนายดำมีเรื่อง ทำไมศาลไม่มองตรงนี้ ผมแปลกใจจริงๆครับ แต่เรื่องก็ไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้ หลังจากที่ศาลชั้นต้นยกฟ้อง โจทก์ได้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาล ผลการพิจารณาของศาลอุทธรณ์เห็นว่าพยานโจทก์ประกอบกันและสมเหตุผล ไม่มีเหตุที่น่าตำหนิแต่ประการใด ส่วนที่แตกต่างกันบ้าง ก็เป็นแค่พลความเล็กน้อยไม่สำคัญ ศาลอุทธรณ์เชื่อพยานโจทก์ว่าจำเลยทั้งสอง สมคบกันบุกรุกขึ้นไปบนเรือนนายดำ และนายปานจำเลยเป็นผู้ฟันนายดำตายอย่างเลือดเย็น โดยนายดำมิได้มีการป้องกันตัว พิพากษาลงโทษจำเลยตามกฎหมายลักษณะอาญามาตรา 249 และ 63 ให้ประหารชีวิตนายปานจำเลยให้ตายตกไปตามกัน และจำคุกนายเพ็งจำเลยมีกำหนด 20 ปี นายปานและนายเพ็งยื่นฎีกาต่อศาลคัดค้านข้อเท็จจริงว่าไม่ควรเชื่อพยานโจทก์วันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2479 ศาลฎีกาได้อ่านคำพิพากษาที่ 1295 พ.ศ. 2479 ดังนี้ครับ กรรมการศาลฎีกาได้ประชุมปรึกษาคดีนี้แล้ว ข้อเท็จจริงที่ว่าจำเลยทั้งสอง จะได้เป็นคนร้ายบุกรุกขึ้นไปฟันนายดำบนเรือนหรือไม่นั้น โจทก์มีประจักษ์พยาน และพยานแวดล้อมกรณีประกอบกัน ยืนยันว่าทั้งสองเป็นคนร้ายขึ้นไปบนเรือน ในขณะที่นายดำกำลังนอนหลับ และนางหมุนภริยานายดำนั่งเย็บผ้าอยู่ นายปานจำเลยยังได้พูดกับนางหมุนก่อน แล้วเรียกนายดำสองสามคำ พอนายดำผงกศีรษะขึ้น นายปานจำเลยก็ฟันนายดำถึงสองที ครั้นเมื่อจำเลยลงเรือนไปแล้ว นางหมุนร้องขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้าน มีนายเล็กมาถึงก่อน นายเล็กได้พบจำเลยทั้งสองกับพวกหนึ่งคน สวนทางไปจากทางบ้านนายดำ ต่อนนั้นมาก็มีผู้ใหญ่บ้านและคนอื่นๆมา นางหมุน นายเล็กพยาน ได้บอกระบุชื่อจำเลยว่าเป็นคนร้าย นอกจากนี้ยังมีนายสงนายเลือง พยานโจทก์ได้พบจำเลยทั้งสองกับพวกอีกหนึ่งคน เดินไปด้วยกันในตอนเย็นก่อนเวลาเกิดเหตุ และตอนดึกภายหลังเกิดเหตุแล้วประกอบอีก นายปานจำเลยนั้นเป็นหลานของนางหมุนภริยานายดำ นายดำมีสาเหตุกับนายปานจำเลยเรื่องลุกที่ดิน และนายปานจำเลยสงสัยว่า นายดำเป็นสายชักนำผู้ร้ายลักโคของนายปานจำเลย กรรมการศาลฎีกาได้พิจารณาคำพยานโจทก์เหล่านี้โดยตระหนักแล้ว ไม่มีเหตุน่าสงสัยแต่ประการใด แม้นายดำผู้ตายจะมีสาเหตุอยู่กับนายปานจำเลยก็ดี แต่นางหมุน นายเล็ก นายเลือง นายสง นายปุ่นผู้ใหญ่บ้าน ก็หาได้มีสาเหตุโกรธเคืองกับจำเลยไม่ และนายปานจำเลยก็เป็นหลานนางหมุน ไม่มีวิสัยที่พยานเหล่านี้จะแกล้งเบิกความปักปำจำเลย โดยไม่ใช่ความจริง ข้อที่ศาลจังหวัดมีความสงสัยและตำหนิพยานโจทก์ต่างๆ ตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 6 นั้น กรรมการศาลฎีกาเห็นว่าเป็นข้อยุ่มหยิมเล็กน้อย ไม่ใช่ข้อสำคัญที่จะเป็นเหตุทำให้ไม่ควรเชื่อฟังคำพยานโจทก์ดังที่ได้วินิจฉัยมาแล้ว และข้อเหล่านี้ศาลอุทธรณ์ได้หยิบยกขึ้นวินิจฉัยไว้ถ้วนที เป็นการถูกต้องแล้ว ไม่จำเป็นต้องกล่าวซ้ำอีก ส่วนพยานฐานที่ของจำเลยทั้งสองแตกต่างกัน และไม่มีน้ำหนักหักล้างคำพยานโจทก์ศาลอุทธรณ์เชื่อพยานโจทก์พิพากษาลงโทษจำเลยชอบด้วยทางพิจารณาและบทกฎหมายแล้ว จึงพิพากษายืนตามให้ยกฎีกาจำเลยเสีย ก็เป็นอันว่าศาลฎีกาได้ตัดสินให้ประหารตามคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์นะครับ โดยมีการแย้งคำพิพากษาของศาลชั้นต้นแบบตรงกันข้ามเลยครับ แถมมีการบอกเหตุผลทั้ง 6 ข้อของศาลชั้นต้นนั้น เป็นข้อยุ่มหยิมเล็กน้อย ไม่ใช่ข้อสำคัญ ซึ่งผมอยากจะบอกว่าศาลได้สอนมวยกันอย่างเจ็บจี๊ดๆเลยทีเดียวครับ มีอีกจุดหนึ่งที่หลายท่านคงจะสังเกตเห็น คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน พ.ศ.
2479 แต่ศาลฎีกาอ่านคำพิพากษาเมื่อวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2479 ตรงจุดนี้ผมขอบอกผู้ที่ยังไม่รู้อีกสักครั้งนะครับ สมัยก่อนปีใหม่ไทยเริ่มขึ้นในเดือนเมษายน เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมจึงเป็นเดือนที่อยู่ในช่วงสิ้นปี คดีนี้ศาลฎีกาได้ตัดสินในช่วงใกล้สิ้นปีพ.ศ. 2479 ซึ่งวันที่ 1 มกราคมยังไม่ใช่วันขึ้นปีใหม่นะครับ ปีใหม่ไทยเริ่มมาใช้ตามสากลเมื่อวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2484 ซึ่งปีพ.ศ. 2483 มีเพียง 9 เดือนเท่านั้นครับ อีกอย่างหนึ่งที่ต่างกับสมัยนี้มาก คดีนี้นับตั้งแต่ศาลชั้นต้นไปจนถึงศาลฎีกา ใช้เวลาพิจารณาคดีรวมทั้งสิ้นเพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้น ถ้าเป็นสมัยนี้กว่าจะจบศาลฎีกา บางคดีใช้เวลานานถึง 10 กว่าปี หลังจากที่เป็นนักโทษเด็ดขาดแล้วนช.ปานจุนทองถูกส่งตัวมาคุมขังที่เรือนจำกลางบางขวาง เพื่อรอการประหารชีวิต ซึ่งเขาได้ทำหนังสือถวายฎีกาทูลเกล้า ขอพระราชทานอภัยโทษ และใช้เวลาพิจารณาหนังสือดังกล่าวนานเกือบ 3 ปี ผลก็คือฎีกาทูลเกล้าฉบับนี้ได้ถูกยก วันที่ 29 พฤศจิกายน พ.ศ. 2482 ได้มีการประหารชีวิตนักโทษรวม 4 คนด้วยกัน หนึ่งในจำนวนนั้นได้แก่ นช.ปานจุนทอง อายุ 36 ปี หมายเลขประจำตัวดอเด็ก 362 โดยมีนายเหรียญเพิ่มกำลังเมือง ทำหน้าที่เพชฌฆาตยิงเป้านักโทษเด็ดขาดชายรายนี้ นช.ปานจุนทอง นับเป็นนักโทษประหารที่ถูกยิงเป้าเป็นรายที่ 14 ของประเทศไทย คดีนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะใช้เป็นตัวอย่างเพื่อเตือนสติของท่านผู้ฟังได้เป็นอย่างดี เนื่องจากนายปานก่อเหตุเพราะความแค้นที่ถูกขโมยวัว จึงใช้ศาลเตี้ยตัดสินเรื่องราวด้วยตนเอง จนต้องกลายมาเป็นนักโทษที่ถูกประหารชีวิต หากนายปานไม่รีบด่วนใจร้อนก่อเหตุร้ายแรงขึ้น แล้วหาหลักฐานให้แน่ชัด ว่านายดำมีส่วนร่วมในการขโมยวัวจริง จากนั้นก็พึ่งพากฎหมาย หรือขอให้ผู้ใหญ่ที่ทั้งสองฝ่ายนับถือ ช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยขอวัวคืนให้ อาจจะมีจุดจบที่ดีกว่านี้ เพราะอย่างน้อยนางหมุนเมียของนายดำ ก็เป็นญาติกับนายปาน น่าจะพอพูดคุยกันได้ และอีกอย่างหนึ่ง นายดำอาจจะไม่รู้เรื่องการขโมยวัวเลยก็ได้ ซึ่งเท่ากับนายดำเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่เพราะความใจร้อนของนายปานที่ใช้ศาลเตี้ย จึงต้องมาจบชีวิตแบบนี้ ส่วนตัวของนายปานเองก็ต้องชดใช้กรรมด้วยชีวิตเช่นเดียวกัน ท่านผู้ฟังอย่าได้เอาการกระทำแบบนี้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับ อย่าตั้งตนเป็นศาลเตี้ยอย่างเด็ดขาด เพราะศาลยุติธรรมจะไม่ปล่อยท่านไว้อย่างแน่นอนครับ ก็เป็นอันจบเรื่องเล่าของผมยุทธบางขวาง ไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วครับ หากเรื่องเล่าของผมเป็นที่ถูกใจ ก็ขอรบกวนช่วยกดไลค์ให้ผมด้วยครับ และแชร์กันต่อไปให้คนอื่นได้รับฟังได้ศึกษาคดีเก่าๆกันบ้าง หากอยากฟังเรื่องเล่าเรื่องต่อไปของผม แล้วยังไม่ได้กดติดตาม ก็ขอให้หยิบอีโต้ขึ้นมาสับตะไคร้ให้แหลก แล้วรอฟังเรื่องเล่าเรื่องต่อไปของผมได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วค่อยพบกันใหม่ สวัสดีครับ